ตอนก้อนเมฆคินโตอุน
โนบิตะอย่ามัวแต่นั่งดูทีวีสิรีบไปนอนได้แล้วนะ
โถแม่ก็กำลังมีรายการสนุกพอดีเลยอะ
หน่อยแน่หาว่าแม่รำคาญงั้นเหรออ๋อได้เลยงั้นพรุ่งนี้แม่ไม่ปลุกจริงๆด้วยอยากดูต่อทั้งคืนก็ดูไปเลยนะ
เฮ้ยไปซะได้ทำไมแม่ถึงน่ารำคาญแบบนี้ก็ไม่รู้เนาะ
อ้าวก็โนบิตะนะชอบตื่นสายบ่อยๆดินะ
เอานะช่างมันเถอะดูทีวีต่อแล้วกัน
เฮ้ย
ไปเลย เย้
เป็นหงอคงดีดีจังเลยนะ ถ้ามีเมฆแบบนั้นเราคงไปเรียนทันแน่ๆเลยอะ
เฮ้ยโนบิตะนะทำไม่ได้หรอก
ทำไมเล่า
เพราะการขี่เมฆแบบนั้นนะมันยากมากเลยนะสิ
อ๋อบอกว่ายากมากก็แสดงว่าเมฆแบบนั้นมีอยู่จริงๆเหรอ
แต่ว่ามันไม่ใช่เมฆจริงหรอกนะ แต่ว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ชื่อคินโตอุนสมัยก่อนพวกเซียนเขาใช้เป็นพาหนะกันน่ะ
อยากได้มั่งจังเลยแล้วมันอยู่ที่ไหนกันล่ะ
ฉันว่าโนบิตะนะทำไม่ได้แน่
แล้วนายอยากให้ฉันไปเรียนสายหรือไงอ่ะ
ก็ไม่อยากหรอก เฮ้ยก็ช่วยไม่ได้นะถ้าอย่างนั้น เราไปจับก้อนเมฆกันเลยนะ
โอ้โหอยู่บนเมฆเลยเหรอ
เออ
เฮ้ยดีจังเลยอ่ะ ชัยโย
โถ่ไอ้โนบิตะเนี่ยแบบนี้ทุกทีเลย ก้อนเมฆธรรมดาจะขี่ได้ยังไงกันเล่า
นั่นอะไรอ่ะ
อาหารคินโต เป็นอาหารที่คินโตอุนชอบกินมากที่สุดเลยล่ะ
อ๋อเหรอ
เอาไว้แบบนี้นะแล้วก็รอให้มันโผล่มาเท่านั้น
มาเร็วๆสิเอามาสิเจ้าก้อนเมฆ เยอะ แมงมุมนี่ว่าแมงมุม
โอ้ยโอ้ย
แมงมุม
โอ้ยโอ้ย
กลัวแมงมุมกลัวแมงมุม
โวยวายแบบเนี้ยคินโตอุนก็หนีหมดอ่ะ
ไม่เห็นมาเลยนี่แล้วมันจะมาตอนไหนอ่ะ
ฉันจะไปรู้ได้ยังไงเล่า
อะไรพูดแบบนี้ไม่รับผิดชอบเลยอ่ะ
เอาก็บอกแล้วไงแล้วว่านายทำไม่ได้
เสียงดังโอ้โธ่ ถ้าเมฆมาก็ปลุกฉันด้วยแล้วกันนะ
อ้าวแย่ชะมัดเลยฮะ
ว้า น่ากินจังน่ากินจังเฮ้ยมีของกินด้วยล่ะ เฮ้ยพวกเรามากินของอร่อยทางนี้เร็วๆเร็วเข้ามาแล้วมีของกินด้วยเร็วๆมากินกันกินกันมาเลย
นี่มาแล้วมาแล้วคินโตอุนมาแล้ว
ฮะ จริงๆด้วย
โอ้ยมีตั้ง5ตัวเนี่ยยังเล็กทุกตัวเลยด้วยอ่ะ เอาเลย อย่าหนีนะ เอาเลยจับจับจับเอาเลยเอาเลยเล็กเอาตัวที่แข็งแรงหน่อยนะ
ดีละงั้นจับตัวนั้นก็แล้วกัน
เอาเลยเอาแน่ โอ้ยหายใจไม่ออกปะโถเอ้ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ขอโทษผิดตัวซะได้นี่
โถ่เอ้ยแค่จับยังจับไม่ได้เลยนะนายเนี่ย
คินโตอินนี่น่ารักจังเลยเนอะ
ยังไม่รู้แล้วสิว่าน่ากลัวแค่ไหน
เอาละคราวนี้ก็นอนได้แล้วไม่ต้องกลัวไปสายแล้วด้วย <laughs> ฮ่า
โนบิตะตื่นเร็วเข้าบอกให้ตื่นไงเดี๋ยวก็ไปโรงเรียนสายอีกหรอก
อะสายอีกแล้วเหรอเฮ้ยทำไงดีโดราเอมอนฉันขี่คินโตอุนไปเลยนะ
ฉันว่านายนะหัดขี่ให้เป็นก่อนดีกว่ามั้ง
ไม่มีเวลามาหัดแล้วล่ะเอาเร็วๆเข้าเลยมา
อ้าวนายแน่ใจนะทำได้อ่ะ
เออน่าปล่อยสิ
อ่ะงั้นก็เอาไปเลย อ่ะเป็นอะไรอะฮะกลับมาช้าจัง
ก็โดนครูดุมาสิ
ทำไมอะทำไม
ก็จะไปเรียนสายอีกแล้วอะ
เอาทำไมเล่าเหรอ
ก็มันบินไปทั่วญี่ปุ่นกว่าจะถึงโรงเรียนก็เที่ยงพอดีเลยอะ
โอ้โห ถ้างั้นนายต้องหัดขี่แล้วล่ะโนบิตะ
ไม่เอาแล้วอะ
อย่ามาพูดแบบนั้นสิเดี๋ยวนายก็ไปสายอีกหรอกแล้วไป
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาบอกว่าไม่เอาไม่เอา
เร็วๆเข้าเถอะนะนายต้องหัดกล้าหาญบ้างสิรู้มา
ก็ฉันกลัวนี่
โอ้ยไม่ไหวขี้ขลาดจังเลยคินโตอุนไปเลย จ้า
ช่วยด้วย
ถ้าไม่ทำแบบนี้แล้วเมื่อไหร่จะขี่ได้สักทีแล้ว
<laughs> ในที่สุด เราก็ขี่เป็นแล้ว <laughs> อันนั้นโนบิตะนี่นา
ฮะ โอ้
ลึบป่า <laughs> ว้าวหวัดดีชิสุกะใจแอน
เฮ้ย นั่นมันเมฆอะไรอ่ะ
คินโตอุน โดราเอมอนหามาให้ฉันเอาไว้ขี่ไปโรงเรียนให้ทันยังไงล่ะ
เฮ้ยน่าสนุกดีให้ฉันลองขี่ดูบ้างดิ
เฮ้ ไม่มีทาง
อะ
ขี่เจ้านี่นะมันยากมากเลยรู้ไหมนายไม่มีทางขี่ได้อย่างฉันหรอกนะ
ไง ถ้าโนบิตะทำได้มีเหรอที่ฉันจะทำไม่ได้จริงเปล่าอ่ะ
งั้นก็ลองดูดิ
มาเลย เฮ้ยไปเลย
เฮ้ยอะไรกันเนี่ย
เย้โย่ว้าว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 จุบพึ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 บเป็นไงเป็นไงเป็นไง
ทำไมมันขี่ง่ายงั้นน่ะ เอ้ยเป็นไปได้ยังไงอะ
อ๋องั้นเหรอ แล้วไงต่อ
แล้วใจอันก็ขี่ไปไม่กลับมาเลยอะสิ
เจ้ย
อยู่เฉยๆก็ได้ของเล่นดีๆมาเล่น แบบนี้เราคงได้ไปเรียนทันทุกวันแน่ๆเลย อ่ะเอ้ยจู่ๆทำไมมันมืดมืดตื้อๆอะไรเนี่ยฮะว้าย ว้ายผีหลอกมา
อ๋ออ๋อ
อ๋อ
อ้าว
นี่
ผีหลอก
ดูเมฆก้อนนั้นสิแปลกจังเลย
เสียงแก
เมฆมันคงอยากกลับท้องฟ้าเนาะ